สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของธนาคารออมสินผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวิธีการสมัครพร้อมเพย์ของธนาคารออมสินผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับ อันดับแรกนะครับผมให้เปิดไปที่แอปพลิเคชัน mymo นะครับ แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมให้กดที่ปุ่ม 3 ขีดด้านซ้ายบนของหน้าจอนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ให้เลือกเมนู GSB พร้อมเพย์ครับ ถัดมาก็กดปุ่มลงทะเบียนนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยอมรับข้อตกลงนะครับ ถัดมาก็ให้เลือกผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็สมัครผูกพร้อมเพย์กับแอปพลิเคชัน mymo เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำนะครับ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ